ผมต้นนะครับสมัยพุทธศรีผมป่วยเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะฮะ31 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ฟอกไตครบ10 ปีครับผม เป็นมา10 ปีตอนนี้รอปลูกถ่ายไตอยู่ตอนนี้ก็ฟอกไต จันทร์พุธศุกร์ก็เท่ากับว่าวันเว้นวันนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันที่18ก็ พอรู้จักจ่าแดงในทีมงานคือจ่าแดงเนี่ยหมอบอกว่ายังไงก็ต้องฟอกจ่าแดงเนี่ยท่านจะไม่ยอมฟอกไตจะกลับบ้านอย่างเดียวคือฟอกก็ตายไม่ฟอกก็ตายครับ
ครับ อื ม
ทีนี้ ท่านบอกว่าได้มาลองสังเกตของเรานะครับ ชุดหนึ่งครับ ท่านก็ไม่ได้ฟอกถึงทุกวันนี้หาย ไหนๆก็มันแขวนอยู่บนเส้นได้แล้วก็อ่ะพี่เอามาแล้วกัน5 ชุด
อืม
ครับผมอาทิตย์ที่แล้วผมมีโอกาสได้ไปออกพื้นที่กับ upline ที่วัดกาหลงสมุทรสาครเข้าบริษัท meeting พบท่านประธานก็สั่งมาเริ่มทานเย็นวันอาทิตย์ก็ทานไป5 เม็ด5 กระปุกเซตหนึ่งก็ทานก็ไม่มีอะไรผมทำงานปกติตี 5ไปเข้าเวร4 โมงเย็นลงเวรก็ใช้ชีวิตปกติ
ครับ
ยังไม่ได้สังเกตตัวเองจนเพื่อนอยู่ในสายงานทำงานด้วยกันบอกเฮ้ยมึงเป็นไงมึงไว้กินยาทุกวันหรือเปล่าเป็นไง กูลืมไปเลย ว่าก่อนที่กูไม่ได้กินยามึงเนี่ย กูเหนื่อยง่ายก็เลยเราก็เลยมานั่งนึกย้อนว่าเวลาคนไข้ของเสียเยอะนะครับก่อนวันไปฟอกกลางคืนจะนอนลำบากมาก
อืมอืม
ของเสียข้างหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับ
อืม ครับ
มัน ง่วงตาจะลืมไม่ขึ้นแต่ว่าเวลานอนมันร้อนวูบวาบหงุดหงิดหายใจไม่ออกต้องลุกขึ้นมานั่งตีหนึ่งเรายังไม่ได้นอนพี่คิดดูนะครับ
อืมอืมอืม ครับ
มันทรมานขนาด
หา
หลังจากที่ทานนะ ลงเวรปุ๊บ2 ทุ่มลงให้นอนสบายตื่นมาไม่ปวด
มันเปลี่ยนแปลงไปเลย
เปลี่ยนแปลงไปเลย
จากที่นอนไม่หลับรุ่มร้อนใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่ฉี่10 ปีแล้วนะหลังจากที่ทานตัวนี้ไป ฉี่หยด2 หยดเลยผมดีใจมากเรากินแค่ 3-4 วันฉี่ออก2
ครับครับ
หยดเราเริ่มนึกถึงคำของจ่าแดงว่า
เออเออเออ
ที่ไม่ได้ฟอกเลยฉี่ออกปกติล้างของเสีย
ไม่ได้ฟอกเลยเพราะเขาไม่ได้ฟอกจริง
ใช่ครับแต่ถามว่าคะแนนเต็ม100เราให้ 90%
ๆโอ้
แต่ถ้าจะให้เต็ม100เราต้องดูว่าเราขับถ่ายออกมา
มันเริ่มโรคไตเริ่มปัสสาวะเริ่มมีแล้ว
ใช่ ใช่นะก็ผมคิดว่าถ้าสุขภาพเราดีเราอยู่กับคนไข้อยู่แล้วเราจะใช้ตัวเราเนี่ยครับขายตัวเราเองทำธุรกิจครับผม
อืม ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณต้นครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้รักษา